Q มาก่อนเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้ K ตามมา Y ต้องคูณ Y ต้องคูณ Y คูณเป็นอะไร คูณเป็นอะไรคูณ10คูณ100คูณ100เข้าไปได้มา3
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับที่ใช้อากาศหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทรัมป์ในรายการประธานาธิบดีตีแตกอีกเช่นเคยและวันนี้นะครับจะมาแก้ปัญหาเรื่องนักเลงอันธพาลตีกันนะครับผมนี่ฮะขอต้อนรับอยู่เกมนี้เลยครับเกมใหม่ของค่าย PG มาเฟียเวเดมนะครับหรือว่าหายนะมาเฟียนั่นเองนะครับผมนี่ครับจะมาแก้ปัญหาเรื่องนักเลงต่อยตีกันนะครับแก๊งอันธพาลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นอรัญญประเทศหรือยังไงที่มีแก๊งต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายวันนี้ทรัมป์จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้พ่อแม่พี่น้องครับเข้าไปดูตัวเกมกันเลยมาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้ทุนน้อย100นั่นนะครับกับประธานาธิบดีตีแตกนะครับทุนน้อย100มาแบบนี้ครับมาเฟียต้องหมดออกจากสังคมไทยมาโอ้โหไม่เป็นมาเฟียว่าถ้าช่อง2เป็นมาเฟียนี่คือได้เยอะมากๆเลยครับวันนี้เนี่ยทุนน้อย100เท่านั้นตั้งเป้าไว้ 1,500 นะดูซิว่าจะเข้า scatter ก่อนเลยไหม scatter มาแล้วครับผม scatter มาแล้วครับมาถึงมาไวนะบอกได้เลยว่าแก้ปัญหาได้ไวแน่นอนครับในช่วงนี้นะครับแต่มาในไม้หนึ่งยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ15การหมุนฟรีพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยนะครับผมในกระเป๋าแต่ละกระเป๋ามีโอกาสสุ่มการคูณนะทุกคนนะA กับ10มาแบบนี้นะครับเปลี่ยนเป็น Y มาเห็นไหม Y จะเป็นกระเป๋านะทุกคน Y จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะในตัวกระเป๋าเนี่ยจะมีสุ่มการคูณทุกคนเห็นไหมพอคูณขึ้นมาแบบนี้คูณ3คูณ3คูณเป็นรวมกันเป็นคูณ8แบบนี้นะฮะจะได้เยอะมากๆเลยนะครับทรัมป์บอกได้เลยว่าแก้ปัญหาได้แน่นอนเงินรางวัลก้อนโตอีก17บาทมาแล้วจ้าเหลืออีก13หมุนดูซิว่าจะให้เป็นอะไรไหม13หมุนยังไม่ได้ค่ะ12หมุนล่ะ12หมุนก็ไม่มี11หมุนล่ะ11หมุนได้ไหมไม่ได้เลย10หมุนล่ะ10หมุนสนับมือก็ไม่ให้นะฮะ9หมุนแล้วลงมาไวครับโอเคยังมีแก้วเหล้ากับอันนั้นนะฮะเขาเรียกว่าซิก้า มาคูณไม่เท่าไหร่ซิก้าคูณไม่เท่าไหร่คูณไปแค่3เท่านั้นนะซิก้าคูณไป3ยังได้น้อยๆอยู่นะครับแต่ตานี้บอกเลยไม่ได้ลงทุนเลยมากนะกำไรคือกำไรทุกคนลุ้นไปลุ้นไปนะลุ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไปต่อมีเท่าไหร่ตอนนี้คูณเข้ามาเป็นคูณ6แบบนี้นะครับผมได้มาอยู่1บาทกูจะบ้าตายนะครับผมนะได้แบบพวกไพ่พวก เขาเรียกว่าชิปอะไรพวกนี้นะเยอะแยะมากๆเลย มาต่ออยากได้เยอะอยากได้แบบกำไรเยอะๆมีไหม มีไหม10มาก่อนมีไหมแบบนี้ไหลต่อเนื่องไหมไม่ไหลต่อเนื่องนะคูณแค่เท่าไหร่เนี่ย3หรือ5 3อีกแล้วนะครับได้นิดเดียวนะไม่ถึง1บาทด้วยซ้ำนะครับไหลไปต่อสนับมือมาไหมช่องแรกสนับมือมาสนับมือไม่มีสนับมืออีกแล้วนะครับโอ้โหได้โคตรน้อยเลยนะฮะในการไหลเข้าครั้งนี้นะไม้บาทน่าจะไม่ใช่คำตอบของทรัมป์อีกต่อไปเอาละชิปมาเต็มหูขาดไปช่องเดียวไม่งั้นนะมึงเอ้ยเอาได้ดอกกุหลาบมาต่อดอกกุหลาบมาไปวายชิปมาต่อไหมชิปมาต่อช่อง2มาชิปมาช่อง2ชิปไม่มาช่อง2ชิปหายไปนะครับผมไม่งั้นนะโอ้โหคูณร้อยทุกคนคูณร้อยเอาละมึงเฮียคูณร้อยมาถึงคูณร้อยเลยนะครับผมงงมากนะร้อยกว่าเลยนะครับเงินรางวัลนะครับ super mega 102มาแล้วครับคูณร้อยไปทีมึงเอ้ยเฮ้ยมันมีคูณร้อยด้วยนะทุกคนคูณร้อยมาเอาเรื่องมากๆเลยนะครับผมมีอะไรอีกไหมคูณร้อยทันทีวะไม่มีแล้วนะหมดเป็นที่เรียบร้อยนี่ฮะ15การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมทั้งหมด123นะ123รับไปเลย เอาละครับตอนนี้ทุนมาเยอะแล้วขออนุญาตเพิ่มไม้เป็นไม้10แล้วไปลุ้นกันต่อเลยทุกคนเผื่อได้เข้า scatter อีกรอบนะครับเผื่อได้เข้า scatter อีกรอบไปไม้10มา 1,000 ต้องได้แล้วแหละเปลี่ยนเป็นไรคูณเป็นไรได้ Y เอา Y ไม่ให้เว้ย Y ไม่ให้เว้ยยังนิ่งเว้ยยังนิ่งเว้ยเอา Q มาก่อน Q มาก่อนเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้ K ตามมา Y ต้องคูณ Y ต้องคูณ Y คูณเป็นอะไรคูณเป็นอะไรคูณ10คูณ100คูณ100เข้าไปได้มา300เย้เอาเลยฮะดอกนี้นะเงินรางวัลในการ300เฮ้ยแสดงว่าตัวคูณคูณ100นี่เยอะมากๆเลยนะ ทำเป็นเล่นนะ พูดตรงๆเลยเล่นไม้30ดีกว่าลองมาลุ้นกันเล่นไม้30ทุกคนดูที่ว่าจะให้ไหมนะรอลุ้นตัวคูณเอาคูณแน่นอนนะจังหวะนี้สนับมือก็มาคูณเท่าไหร่คูณ100หรือเปล่าถ้าคูณ100เนี่ย3,000แล้วแยกย้ายเอาไม่คูณเหรอไอ้เหี้ยทำไมนิ่งอ่ะไม่คูณได้ไงอ่ะเล่นไม้30เลยเอ้าจะขาดทุนหรือเปล่าแต่ตอนนี้กำไรนะกำไรอยู่เหนือกำไรทุกๆอย่างแล้วก็คืออยากให้ปุ๊บปั๊บรับโชคเลยครับดอกกุหลาบมาก่อนชิปช่อง3แน่นอนได้มาละชิปสวยๆแบบนี้ฮะได้ลุ้นคูณอีกนะครับวายมาคูณไปเท่าไหร่คูณ100ไปคูณ100ไป100ไหม50โอเค50คูณ50ได้250เอ้ยได้2,500เรียบร้อยครับเงินรางวัลซูเปอร์เมกา2,550มาแล้วนะฮะโอ้โหไวจริงๆไวจริงๆจะมาแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการที่แบบนักเลงผู้มีอิทธิพลเยอะนะครับผมโอ้โหวันนี้ต้องขอจบการเล่นเกมมาเฟีย เวเดมแต่เพียงเท่านี้นะเขาบอกเลยว่าแบบโอ้โหแก้ปัญหาได้จริงๆเลยนะครับผมแป๊บเดียวเท่านั้นนะทุนน้อย100กับประธานาธิบดีตีแตกวันนี้นะครับทำได้ทะลุไปถึง 2,900 เลยนะเยอะจริงๆนะวันหน้าใครอยากทรัมป์แก้ปัญหาเรื่องอะไรนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะวันนี้ขอตัวลากลับทำเนียบขาวก่อนเนอะ bye bye เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ See you again tomorrow.